ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้าของช่องสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโบเมลดา เพราะหลังจากที่เธอย้ายช่องมา บอกเลยว่ามีงานให้ได้เห็นกันแบบรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นละครและอีเวนต์ รวมไปถึงงานพรีเซนเตอร์ ล่าสุดในรายการวันกรรชัยทอล์ก อี พี สอง ฟูล โบได้มาเป็นแขกรับเชิญ พร้อมทั้งเผยบางช่วงบางตอนว่า ไปทำจมูกมา เล่าย้อนเลยว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กๆ เราชอบนอนบนตัวแม่ ช่วงนั้นสามขวบ และจังหวะที่แม่พลิกตัวและเราตกเตียง หน้ากระแทกพื้น ตอนนั้นอุ้มขึ้นมาแล้ว เราก็นอนต่อ พอเช้าขึ้นมาเลือดเต็มอกเลย เราก็ร้องไห้ แต่ตอนนั้นแม่ง่วงเราก็ง่วง ร้องไห้สักพักเราก็หลับ เราก็จำไม่ได้ ตอนนั้นเจ็บหรือไม่เจ็บ ตอนนั้นสามขวบ แม่เล่าให้ฟังบอกว่า ช่วงที่หนูเข้าวงการ หนูก็เข้าคลินิก หมอที่ดูแลหน้าเราเขาก็บอกว่า หน้าขวาหนูสวยนะ แต่หน้าซ้ายจมูกมีกระดูกปูด เราจึงตัดสินใจไปทำ เพราะตากล้องหลายคนบอกว่า อย่าหันหน้า ขอหน้าข้าง ตอนเด็กๆ เราเลือดกำเดาไหลบ่อยมาก เหมือนกระดูกมันแตก เส้นเลือดฝอยมันบาง ส่วนอื่นๆยังไม่ได้ทำ